ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกับผมลุงสอน คนนอนนาพาเลาะอีกคือเก่าคือเดิมครับ สำหรับทริปนี้ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศสวยๆงามๆอีกจุดหนึ่งครับ พิกัดมื้อนี้ผมอยู่อำเภอวังน้ำเขียวครับ จังหวัดนครราชสีมา หม่องนี้ที่ผมอยู่นี่เป็นไร่อิซิโกะฟาร์มครับ อยู่ติดถนน 304 ครับ เส้นกบินนครราชสีมาครับ เป็นอีกหม่องหนึ่งครับ สำหรับพี่น้อง ผู้ที่จะมาชมวิวครับหน้าหนาวนี่ครับ ของปลายปี 67 ครับ สามารถขึ้นมา โต้ลมหนาว มาพักผ่อน มาถ่ายรูปมาเซลฟี่ได้เด้อครับ ตรงนี้เพิ่นจะตกแต่งได้งามนะครับพี่น้อง จะปลูกดอกไม้นานาชนิดครับ มีดอกดาวเรือง โอ้ได้หลายชนิดครับพี่น้องได้หลายอย่าง ครับ หมองนี่จะเป็นบันไดทางขึ้นไป ของไร่สตรอเบอรี่ครับไร่อิซิโกฟาร์ม เพิ่นจะตกแต่งด้วยดอกไม้ทั้งสองข้างเลย บันไดจะมีสองทางครับ ส่วนทางนี้จะเป็นบันไดเหล็กครับ บันไดเหล็ก ขึ้นไปข้างบนครับ เพราะว่าข้างบนเพิ่นจะปลูกสตรอเบอรี่ครับ ส่วนด้านหน้านี่จะอยู่ต่ำนะครับพี่น้อง จะอยู่ติดถนน 304 เลย เพิ่นตกแต่งได้อย่างงามงาม บันไดมีสองทางขึ้น เหมาะสำหรับ ไว้ยืนถ่ายรูป ไว้เซลฟี่ครับ ทางนี้จะเป็นดอกดาวเรือง สำหรับดาวเรืองนี่เป็นดอกไม้จริงเด้อครับเป็นดอกไม้สด ดอกไม้แท้เลยบ่แม่นดอกไม้เทียม เอาขึ้นมาเบิ่งข้างบน ครับบาดนี้เป็นจังได เนี่ยไปข้างล่างนี่เห็นรถแล่นด้วยครับพี่น้องอยู่ถนน 304 ครับด้านหน้าจะเป็น ทางเข้าไร่นี่จะมีร้านค้าครับ เพิ่นก็จะขายของที่ระลึก ให้กับพี่น้องให้กับนักท่องเที่ยวครับ ด้านหน้านี่มีแต่ของที่ระลึกครับพี่น้องของฝากครับ ของฝากจากไร่อิซิโกะฟาร์มครับ อยู่นี่เพิ่นก็จะมีแม่ค้าสองท่านเด้อครับเด้อครับ แม่ค้าสวยๆครับ คอยต้อนรับ พี่น้อง แขกไปไทมาครับ เอาบาดนี้มาเบิง ด้านหลัง ร้านค้าเพิ่น จะมีหยังแหน่บาดนี้ ส่วนด้านหน้านี่มีแต่ของฝากครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้ก็ ซื้อไปฝากไปต้อน ผู้ที่ เฮาเคารพนับถือครับ หม่องนี้เพิ่นจะเฮ็ดไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปครับ จะมีป้ายของชื่อไร่เพิ่นเนาะ ไร่สตรอเบอรี่อิซิโกะครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดได้งามครับ ส่วนทางพู้นจะเป็นดอกไม้ ตกแต่ง เฮ็ดดอกไม้เป็นขั้นบันไดนะครับพี่น้องเพิ่นจะเฮ็ดจากต่ำขึ้นไปสูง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 ขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วน ด้านหลังที่เห็นอยู่ในถุงที่พี่น้องแนมเบิ่งตอนนี้คือสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่แต่ตอนนี้ยังบ่ทันเป็นหน่วยครับ บ่ทันออกหน่วยเลย ครับนี่เห็นบ่หน่วยบ่ทันมีครับ มีแต่ต้นสตรอเบอรี่ เพิ่นจะปลูกใส่ในถุง แล้วก็เฮ็ดเป็นแปลงครับ ยาวไปพุ่นครับ ส่วนด้านหน้าจริงๆน่ะจะเป็นดอกไม้ครับพี่น้องดอกไม้ นานาชนิดครับโอ้เพิ่นแต่งได้อย่างงามแฮงครับ ไร่สตรอเบอรี่ อิซิโกะฟาร์มนี่ครับ เอามาเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาเบิ่งสตรอเบอรี่เพิ่นนี่เพิ่นปลูกได้งามงามครับ ขึ้นมานี่โอ้ยวิวนี่ อย่างงามเลยครับ พู้นน่ะมองไปเห็นภูเขาเห็นหยังนี่งามแฮง เขตอำเภอวังน้ำเขียวนี่ เป็นจุดที่สวยสวยงามครับ เป็นจุดที่สวยงามแฮง สำหรับพี่น้องผู้ผ่านไปผ่านมา เส้น304นี่ อาจจะมี จุดให้พี่น้องแวะ พักผ่อน เข้ามาถ่ายรูปมาเซลฟี่นี่ อยู่ทั้งสองฝั่งเลยพี่น้อง ทั้งขา ไปขามาครับ ขาร่องขาขึ้นนี่มีเบิดครับทั้งสองฝั่งอยู่อำเภอวังน้ำเขียวนี่ครับ ส่วนมากจะเป็นไร่สตรอเบอรี่ครับ แล้วเพิ่นจะตกแต่ง ให้พี่น้อง มาเซลฟี่มาหยังนี่เฮ็ดได้งามครับแต่ละ สวนแต่ละไร่ครับ แต่มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งนี่เป็น ไร่อิซิโกะครับ ไร่สตรอเบอรี่ ตรงนี้เพิ่นจะเฮ็ดไว้สำหรับ ให้พี่น้องเข้ามาส้มส้นห่ม หลบแดดหลบหยังก็ได้ครับที่ตรงนี้เพิ่นจะออกแบบเฮ็ดแบบคือร่มครับ แบบร่ม ใบ ใหญ่ๆนั่นล่ะครับ นี่เห็นบ่คล้ายๆร่มเลยครับพี่น้องจะมีเสาเดียวครับ มองขึ้นไปเนี่ยคล้ายๆร่มเนาะครับเห็นบ่ แต่เพิ่นเอาหญ้าคานะครับพี่น้องเฮ็ด แล้วก็ส่วนโครงสร้างเนี่ยจะเป็นไม้ยูคาลิปตัสครับ อุ้ย พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย เป็นตอนซ้อนแฮง สตรอเบอรี่นี่งามแฮงนะ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นแปลงไปเลย แปลงแล้วก็คลุมพลาสติก เอาพลาสติกนี่คลุมแปลงครับ อาจจะเป็นคลุมหญ้าคลุมหยังนะครับ คลุมหน้าดินไว้ ส่วนเทิงพลาสติกนี่เพิ่นจะปลูกสตรอเบอรี่ครับ เป็นถุงแล้วก็เป็นระยะระยะระยะไป แต่ละถุงนี่เพิ่นจะใส่สองต้นครับ แล้วก็จะมีระบบน้ำนี่จะเป็น เพิ่นเดินท่อเมนมานี่เป็นท่อ PVC ครับ แล้วก็จะมาใส่สามทางแยกขึ้นไปนี่เป็น PE PE เนี่ยน่าจะขนาดอยู่ บ่มั่นใจครับ อาจจะเป็น 4 หุนหรือสักอย่างนี่แหละครับ ขนาดเนาะครับ สำหรับ PE เพิ่นก็จะแยกใส่หัวระบบน้ำหยด เป็นหัวน้ำหยดมินิครับ เป็นหัวน้อยๆครับ ใส่แต่ละถุงครับ ใส่หัวน้ำหยดต่อน้ำ แยกออกจาก PE ขึ้นไป เพิ่นก็จะเป็นใส่หัวน้ำหยดน้อยๆนะครับ หัวละถุง หัวละถุงไปเลยนะครับ นี่เห็นบ่ครับ เพิ่นจะปลูกถุงละสองต้น โอ้ กำลังงามครับ เสียดายแต่มามื้อนี้บ่ทันเป็นหน่วยนะครับ บ่ทันออกหน่วยเลย สำหรับพี่น้องผู้ที่มองหาจุดที่จะพาครอบครัวมาเที่ยว มาพักผ่อนก็แวะมาได้เด้อครับ เขตอำเภอวังน้ำเขียวนี่ ไร่อิซิโกฟาร์มนี่ เป็นไร่สตรอเบอรี่นี่เพิ่นเฮ็ดได้งามครับ ตกแต่งภูมิทัศน์ภายในสวนสตรอเบอรี่เพิ่นนี่ เฮ็ดได้งามแฮงนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่จะมาถ่ายรูป มาเซลฟี่ไว้เป็นที่ระลึก ปี 67 ครับ ก็สามารถปักหมุดได้เลยครับพี่น้อง ปักหมุดเดินทางมาครับ ไร่อิซิโกฟาร์มครับ ปักหมุดมาเลยครับพี่น้อง เอาส่วนข้างๆกันนี่แม่นหยังน้อครับทางนั้นบาดนี่ เป็นไร่สตรอเบอรี่คือกันบ่ หรือเป็นอิหยัง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ว่าตรงนั้นเพิ่นเฮ็ดอิหยังครับ ที่ติดกันเลยกับไร่อิซิโกฟาร์มครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ว่าทางนั้นเพิ่นเฮ็ดอิหยังครับ เอาตามไปเลยครับ อ๋อตรงนี้เป็นสวนดอกไม้ครับพี่น้อง เพิ่นจะมีป้ายบอกว่า ทางขึ้นครับเปิดว่าซั่น ขึ้นไปเบิ่งครับบาดนี้มีหยังแหน่ครับ สวนดอกไม้ สิมีแต่ดอกไม้หรือมีแนวใดครับ ขึ้นไปเบิ่งเนาะ ทางขึ้นเพิ่นก็จะ บ่เป็นบันไดเด้อตรงนี้จะเป็นเนินขึ้นไปครับ เป็นเนินขึ้นไป ขึ้นสะดวกสบายอยู่ดอกครับพี่น้องขึ้นง่ายอยู่ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ บ่แน่ใจว่าข้างในนี่จะมีหยังแหน่ครับ โอ้แต่เพิ่นตกแต่งนี่อย่างงามคือกันครับ บ่แพ้กันเลยครับ ไร่อิซิโกะครับตรงนี้ เอามาเบิ่งครับบาดนี้มันเป็น สวนอีหยังครับชื่อสวนเพิ่นเนาะ มาเบิ่งก่อนครับบาดนี้ เข้าไปข้างในนำกันครับ ตรงนี้จะเป็น ร้านค้าคือกันนะครับ เป็นร้านค้าคือกันโอ้ตรงนี้จะมีค่าเข้าชมครับ สำหรับสวนดอกไม้นี่จะมีค่า ต้องซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้าชมครับ โอ้ค่าเข้าชม สวนดอกไม้ฟูจิฟูใจครับตรงนี้เพิ่นก็จะ มีแม่ค้าสวยๆคือกันครับ มาบริการให้กับ ลูกค้ากับนักท่องเที่ยว เนาะครับเพิ่นอัธยาศัยไมตรีดีครับพี่น้อง เป็นกันเองครับ โอ้จะมีค่าเข้าชม ครับเพิ่นบอกว่ามีค่าเข้าชม ครับ เอา สวนดอกไม้ฟูจิฟูใจครับ ผู้ใหญ่ท่านละ80 บาท เด็ก8 ถึง 12 ปี คนละ50 บาทครับพี่น้องโอ้ก็ถือว่า บ่แพงครับพี่น้องราคานี่ถือว่าคุ้มเนาะ ถือว่าคุ้มอยู่ เพราะว่าเบิ่งเดี๋ยววิวของเพิ่นนี่งามแฮงนะครับ ล้านวิวเลยนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ที่จะขึ้นมาถ่ายรูป ไปลงโซเชียล ครับ รับรองเลยว่ายอดวิวนี่ปังแน่นอนครับ ตรงนี้จะเป็นของฝากคือกันครับ ที่เพิ่น ไว้บริการให้กับ นักท่องเที่ยวอยู่ด้านหน้านี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับบ้านนี่เป็นจั่งใดอุ้ยงามแฮงครับพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นจะมีโต๊ะชุดให้ นักท่องเที่ยวครับ สามารถนั่ง พักอยู่นี่เป็นหมู่เป็นคณะก็ได้ครับตรงนี้เพิ่นก็จะมีร่มกลางแดดให้นำ ครับจะมีตกแต่งด้วยดอกไม้ครับอู้หลากหลายสีแฮงครับพี่น้อง อุ้ยคืองามแฮงแต่ครับพี่น้องเอ้ยว่า งามสุดๆเลยว่านี่งามบ่แพ้กันเลยครับ อีซิโกฟาร์มครับ ไร่สตรอเบอรี่ส่วนตรงนี้จะเป็น สวนดอกไม้ครับฟูจิฟูใจ สวนดอกไม้ขั้นบันไดวังน้ำเขียวครับ ถ้ามานี่อย่า พลาดเด้อครับ อย่าลืมแวะเข้ามา เซลฟี่มาถ่ายรูปครับ สวนดอกไม้นี่ครับนี่ขั้นบันไดนี่ของอำเภอวังน้ำเขียวนี่งามแฮงครับพี่น้อง สวนฟูจิฟูใจนี่ ถ้าพี่น้องมา อำเภอวังน้ำเขียว ถ้าบ่มาถึงสวนฟูจิฟูใจเนี่ยแสดงว่าพี่น้องมาบ่ถึงอำเภอวังน้ำเขียวครับ ตรงนี้โอ้เพิ่นจะเฮ็ดไว้มีเก้าอี้3ตัวครับ ไว้ให้พี่น้องมาถ่ายรูป นั่งถ่ายรูปเซลฟี่เนาะ ครับ3ตัวก็สิแม่น พ่อแม่ลูกซั่นตัวครับเนาะนั่งถ่ายอยู่นี่ <laughs> โอ้ครูบ่าวสาวก็นั่งได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ มา2คนเก้าอี้3ตัวก็นั่งได้คือเก่าครับ นอกจากว่า มาหาคนเก้าอี้มัน3ตัวครับ ก็สินั่งได้3ก็สิยืน2ครับ <laughs> โอ้ยเพิ่นเฮ็ดได้งามพี่น้องเอ้ยตัวนี้จะมีซิ่งซ่าครับมีซิ่งซ่า ให้พี่น้องได้พักผ่อนมานั่งมาถ่ายรูปครับ มองเข้าไปข้างล่างครับจะเห็นถนน304เห็นรถแล่นเนาะ ส่วนขบวนนี่เพิ่นตกแต่งนี่งามแฮงครับ ยืนถ่ายรูปนี่ ว่าแม่นยืนอยู่ทั้งเขาสุดเลยครับ ขึ้นมาตรงนี้ มันสูงแฮงนะพี่น้อง มองลงไปข้างล่างนี่เห็นแต่รถแล่นพ่อรีบๆเลย ครับเห็นแต่รถคันน้อยๆเนี่ยเบิ่งครับ ทางนี้จะเป็น สะพานไม้ไผ่ สะพานไม้ไผ่ครับ ไปให้นักท่องเที่ยว ย่างลงไปนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเนินสูงแล้วก็เป็น ลงหม้อไปครับ ลงต่ำๆลงไปทั้งผุนเป็น ขั้นบันไดลงไปเรื่อยนะครับสะพานไม้ไผ่นี่เพิ่นจะเฮ็ดเป็น ขั้นบันไดนะครับลงไป ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นป้าย ฟูจิฟูใจครับเป็นป้ายชื่อสวนดอกไม้ตรงนี้ครับ พี่น้องสามารถ ปักหมุดเดินทางมาได้เด้อครับ แค่พิมพ์เข้าไปว่า สวนฟูจิฟูใจ สวนดอกไม้ขั้นบันไดอำเภอวังน้ำเขียวว่าซั่นครับ สามารถเดินทางมาได้เลย ครับหรือว่า พี่น้องผ่านมาทาง เส้น304พอมาถึง อำเภอวังน้ำเขียว ก็อย่าลืมแวะเข้ามาครับ แวะเข้ามา ชมมาเที่ยว มาพักผ่อน ซะก่อนค่อยเดินทางไป ตรงนี้เพิ่นจะตกแต่งด้วยเฮ็ดดอกไม้ครับ เป็นดอกไม้เป็นแปลงดอกไม้ครับ โอ้งามแฮงครับพี่น้อง ดอกไม้กำลังงาม ครับอย่าลืมเด้อหนาวนี่ ครับมา ต้อนรับลมหนาวมาโต้ลมหนาวนี่มาเซลฟี่มาถ่ายรูปเลยครับอยู่ตรงนี้ครับ อำเภอวังน้ำเขียวนี่ หาหม่องใดที่งามกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับพี่น้อง สำหรับในเขตอำเภอวังน้ำเขียว มีจุดหม่องนี้นะครับพี่น้อง งามแฮง ครับตามที่ผม ผ่านเส้นนี้เนาะ304นี่ ครับผ่านมายามใดก็เบิ่งครับ ว่าเพิ่นคือเฮ็ดงามแท้ว่าวิวก็งามนะครับ เอาข้างบนบานนี่เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนเด้อ ครับไปหม่องเนินนี่ละที่เพิ่นเอาดินมาเฮ็ดกองไว้สูงๆนี่ครับเพิ่นก็ตกแต่งด้วย เป็นสีน้ำเงินครับ ตรงนี้เพิ่นจะตกแต่ง ให้มันสวยงามนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องขึ้นไปตรงนี้จะเป็นบันไดคอนกรีตครับ ขึ้นไป ด้านข้างสองข้างนี่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นราวด้วยไม้ไผ่ครับ ราวไม้ไผ่ ครับ เอาบัดนี้ผมก็มายืนอยู่ที่ สูงสุดนะครับ ของสวนดอกไม้ขั้นบันไดฟูจิฟูใจครับโอ้มองลงไปข้างล่างบัดนี้ คืองามคักแต่พี่น้อง เห็นบ่อสวนที่ผมผ่านมาเมื่อกี้นี่พาพี่น้องเบิ่งนะสวนไร่สตรอเบอรี่นั่นอยู่ฝั่งทางพุ่นครับที่ติดกันกับสวนดอกไม้ฟูจิฟูใจครับ เอาพี่น้องเนี่ยลงไปที่ละบัดเห็นรถคันน้อยหนึ่งแดนอยู่ข้างล่างนั่น ครับนั่นคือเส้น304ครับที่จะไป กบิน นครราชสีมาครับอยู่ช่วงนี้ ถนนเส้นนี้ครับ พูนะอู้ยงามหลายพี่น้องงามแห้งครับ เอาตอนนี้นักท่องเที่ยว พี่น้องนักท่องเที่ยวเฮาครับเพิ่นมา ถ่ายรูปครับตอนนี้เพิ่นพาครอบครัว มาถ่ายรูปมาเซลฟี่อยู่ครับ เอาเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลงไปข้างล่างเนาะครับขึ้นมาเทิงนี่งามแห้งนั่นล่ะครับ งามหลาย หม่องนี้หม่องลานวิวเลยครับพี่น้อง ไร่อิซิโกฟาร์มนี่ครับ สวนฟูจิฟูใจเนี่ยครับเอา คุณพี่เพิ่นก็พา ครอบครัวเพิ่นมาเที่ยวครับ ครับโอ้ ครับเพิ่นก็บอกว่าอยู่ นครราชสีมาครับเพิ่นอยู่ในพื้นที่นี่นะครับ อ๋อเพิ่นมาเที่ยวเนาะ ครับผม ก็ได้ทักทายครับผมนิดนึงครับพี่น้องเลยเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาเที่ยว พาครอบครัวเพิ่นมาเที่ยวครับ พู้นนะดอกไม้เพิ่นแต่งได้อย่างงามแฮง สวยอีหลีครับ ส่วนนี้จะเป็นทางเข้าครับ เป็นสะพานโค้งครับเพิ่นเฮ็ดได้งามแฮงครับพี่น้อง เป็นราวสองฝั่งด้วย ครับ ตกแต่งด้วยสีนี่ บาดใจแฮง <laughs> เอาทางนี้เป็นหยังละบาดเนี่ย โอ้เป็นแปลงดอกไม้คือกัน ครับแต่ทางนั้นจะเป็นสะพานเดินไป จะเป็นบันไดขึ้นครับอ๋อเป็นบันไดสวรรค์ครับ เมื่อเฮาขึ้นไปยืนถ่ายรูปถ่ายหยังอยู่ทางหันมันจะไปติด วิวออกมาจะเป็นภูเขา เป็นก้อนเมฆนะครับพี่น้องคล้ายๆว่าอยู่เทิงสวรรค์เลย อ๋อพี่เพิ่นขึ้นไปข้างบนครับตอนนี้อุ้ยคืองามแฮงแท้ครับพี่น้องหวาน ว่ามันยืนอยู่เทิงสวรรค์ครับ แนมขึ้นไปได้เห็นเมฆเลยครับเนี่ย เอา ขออนุญาตซูมเบิ่งคักๆเบิ่งบาดเนี่ยโอ้ย เห็นเมฆเห็นหยังว่ามันอยู่บน เขาสูงสุดเลยครับพี่น้อง ว่ามันเพิ่นยืนอยู่เทิงเขา ติดกับก้อนเมฆเลย ครับโอ้ เป็นภาพบรรยากาศที่งามแฮงครับพี่น้องภาพนี่ครับ โอ้ยพี่น้องอย่าลืมเด้อครับมาเที่ยวเด้อครับสวนฟูจิฟูใจครับอำเภอวังน้ำเขียวครับพี่น้องสามารถปักหมุดมาได้ครับมาเที่ยว มาเซลฟี่ครับมาโต้ลมหนาวครับสำหรับปี67มาเก็บภาพ บรรยากาศสวยๆงามๆไว้เป็นที่ระลึกครับพี่น้อง